ในยุคที่ความปลอดภัย คือหัวใจสำคัญของเมืองอัจฉริยะ โรงเรียน ชุมชน และภาคอุตสาหกรรม กล้องวงจรปิดแบบเดิมที่เพียงแค่บันทึกภาพ อาจไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะเหตุการณ์สำคัญมักเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที Cogniser V1 ระบบวิเคราะห์พฤติกรรมอัจฉริยะ ที่รวมพลังของ AI Computer Vision เพื่อจดจำ ตรวจจับวิเคราะห์ และแจ้งเตือนพฤติกรรมแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการบุกรุก การสูบบุหรี่ในพื้นที่ห้าม การเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างขับขี่ หรือแม้แต่การไม่สวมหมวกนิรภัย Cogniser V1 ช่วยลดภาระเจ้าหน้าที่ ด้วยระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ พร้อมเก็บหลักฐานภาพและวิดีโอ รองรับการใช้งานได้หลากหลาย ทั้งโรงเรียน โรงงาน ชุมชน จราจร ไปจนถึง Smart City โดยการทำงาน 8 ขั้นตอนตั้งแต่ รับภาพ ประมวลผล ตรวจจับ ติดตาม วิเคราะห์ ตัดสินใจ อัปโหลด รายงานบนแดชบอร์ด นี่ไม่ใช่แค่กล้อง AI แต่นี่คือผู้ช่วยอัจฉริยะที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์อย่างแท้จริง พร้อมรองรับ use case มากมาย เช่นการจดจำใบหน้า ตรวจจับการบุกรุก ตรวจควันต่อไฟไหม้ ตรวจอาวุธ ตรวจจอดรถผิดกฎหมาย ตรวจจำนวนความหนาแน่น และอีกมากมาย ใช้งานได้ในทุกอุตสาหกรรม Cogniser V1 เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ เพื่อสร้างโลกที่ปลอดภัยกว่า สนใจติดต่อ CAS Cogniser (Thailand)